เคสนี้วันนี้เราก็จะมาทำตัว Endotine เนาะหรือว่าเป็น endoscopic brow lift นะครับยกคิ้วสองกล้องนั่นเองคนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของคิ้วไม่เท่ากันครับเราก็อยากให้คิ้วเนี่ย สูงมากกว่านี้นะครับตอนนี้เราจะมีการลิฟต์ด้านนี้ขึ้นมาให้ใกล้เคียงกันมากขึ้นด้านนี้อาจจะขึ้นอีกนิดหน่อยขึ้นมาตรงนี้ครับแต่ตรงนี้เน้นตรงนี้เป็นหลักให้มันเท่ากัน หลักๆแผลก็จะไปอยู่บริเวณข้างในไรผมเนาะข้างในนี้เลยนะครับส่วนเรื่องของบริเวณตัว lower face หรือว่าใบหน้าส่วนล่างวันนี้เราก็จะมาดูด ตัวเหนียงกับกรอบหน้าให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
อ๋อ พร้อมไหมคะคุณลูกค้าค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมมากคุณลูกค้าบินมาจากไหนคะ
พร้อมมากค่ะ มาจากเท็กซัสค่ะ
โอ้โหบินมาเพื่อสิ่งนี้เลย
เท็กซัสโอ้โห
ค่ะ
มาไกลเลย
มาไกลเลย
ผู้หญิงจะได้สวยค่ะ
ครับ
รับชมความสวยของเคสนี้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมขอบพระคุณนะคะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณนะคะคุณหมอสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอติดตาม ครับสวัสดีครับ